มื้อนี้วันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2563 หลวงปู่ภูพาน ไหตาแดง ครูบากือ ครูบามรกต พาพระใหม่จากวัดราชบพิตร และพระใหม่ที่มาศึกษาปฏิบัติธรรมกับองค์หลวงปู่ภูพาน มื้อนี้เป็นโอกาสอันดี เพิ่นให้ไปเยี่ยมชมถ้ำน้ำหยาด ซึ่งเป็นถ้ำสถานที่ปฏิบัติธรรมที่เพิ่น หลวงปู่ภูพานเคยมาอาศัยปลีกวิเวกอยู่ปฏิบัติธรรม ตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรโตน้อยๆ เป็นเทือกเขาสูงสันเขาภูพาน เป็นถ้ำหน้าผาขาด มีน้ำไหลหยดอยู่ตลอดทั้งปี ได้อาศัยใช้อาศัยกิน บ่ว่าแต่สิยามฝนยามแล้ง ก็ได้อาศัยน้ำอยู่หม่องนี้ อันนี้เป็นถ้ำน้ำหยาด ตรงนี้เป็นหม่องเพิ่นปฏิบัติธรรม ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2520 ซึ่งสิมีเครือไม้ใหญ่พาดลงไปหน้าถ้ำ สามารถไต่ลงไปได้ แต่คนมายืนอยู่หน้าผาสิบ่เหลียวเห็นถ้ำ เป็นการหม่องหลีกปลีกวิเวกได้อย่างดี